CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ มาเลยครับผมและนี่คือมวยเลนกลางนะครับล้อเล่น
พุ่มไม้ด้วย
เนี่ยจะได้ผมไม่มีครับมวย เลนกลางเลนกลางอะไร offlane อย่างเดียวครับ กว่าเราจะได้เล่นมวยนะกว่าผมจะได้ดับมวย ผมต้องให้เพื่อนเนี่ย แบบว่าใครจะเล่นมวยเล่นไปเลยนะครับ ผมเกรงใจแรงนี้กว่าจะได้เล่นก็นานนะแล้วกว่าจะแบบโอ้ หาตัวที่มันเล่นได้ง่าย โคตรยากนะครับ
ยังไม่
มาครับร็อกซี่ วางไม่ตายนะพูดตรงๆนะครับ ตัวมันแทงเกิน ผมเอาไม่ตาย ที่จะเอาตายก็น่าจะเป็นแบบตัวบางๆลิเลน่า carry แล้วก็น่าจะเป็นฉลามนะครับฉลามมันแพ้ซีซี เห็นอย่างเงี้ยมวยเป็นซีซีที่โคตรดีเลยนะครับเป็นซีซีหมู่ถามว่าหมู่ไหมก็มันเป็นเส้นตรงอ่ะมันลากกลับมาได้นะครับลากมาแดกอะไรเงี้ย <laughs> แล้วเราเกาะหมดก็ได้นะครับ งัด จุ๊บ หนึ่ง สอง ไปเกยกูตาย ไม่ตาย อ้าว ไม่เบาเหรอ มาชิ้นที่สองก็อาร์โกนี่นะจ๊ะ น่าจะประมาณ2 อาทิตย์ได้แล้วไหมเพื่อนๆไม่ได้จับมวยมาเลยนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ต่อย ผมจะว่า4ก่อนครับ
Dragon and Slayer have appeared.
กับร็อกซี่เราฟาร์มได้นะครับฟาร์มได้รัวๆเลยถามว่ารัวไหมก็ไม่รัว แล้วจะพูดทำไมนะครับก็ฟาร์มเรื่อยๆเรื่อยๆดีกว่า จัด โอ้โหเวียแม่งหายตัว เอ้า โอ้โหว้าวเลย เอาไปหนึ่งที
ป้อมเลน Dark ของเรา
วิโจ๊กเกอร์ มีฟิกจัดด้วยฮะ แล้วขวาไม้หนึ่งคนครับ ระวังเด้อ
ระวัง Dark Slayer ให้
แต่ด้วยความหิว creep นะครับผมก็จะเดินกลับแบบนี้ อุ้ย อุ้ยเกือบโดนมือไม่น่าไปแล้ว หรือว่าเราคือพี่มาร์ค มาร์ค I am Mark ทำไงดีวะ ถ้า offlane มันเอาไม่ตายจริงๆ ก็น่าจะไปเล่นที่อื่น หาหรือเปล่า มาแล้วว่าสลัม โอ้ย รับ damage จะหลับไม่ไหวจริงๆครับ ต้นเกมอย่างนี้แรงเลยครับ เจอคริสติกหรือว่ากบนี่ลดเกาะไปอีก 40% แม็กรวบทีก็ปาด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 ลิเลน่าโป๊กทีตายครับ ช่วยป้าด้วย ช่วยลาดป้าด้วย โดนเจ็บโอ้โหแล้วป้ากูใส่ไปเต็มมือเหนียว โอ้โหลอยเต็มแข้งกูจะมาลาซะหน่อย กูดเพื่อน <laughs> วิสเต็ปดีจัด ผมโดนลากเข้าไปตรงนี้ตายแล้วนะนี่ รู้สึกว่ายังไม่ได้ทำอะไรครับขอเช็คพุ่มก่อนนะครับ ยิ่งเอามัน offlane ผมไม่ขึ้น item ให้แล้วกัน เอาอย่างนี้ดูนะครับว่าผมขึ้นอะไรบ้าง แต่มันก็จะเหมือนกับเลนกลางเลยนะครับ item ที่เตะแทงได้เตะ ตัวบางได้
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
บากเพื่อน ลากมาให้ โอ้ยเอามือกันละกัน จากตายแทน นี่ก็ละกันเกือบได้3นี่น่ารอด โคตรเสียดายเลยวะ เดี๋ยวนี้ใช้ flicker ulti ยัดเข้าไปได้ แล้วก็ใช้ skill 1บวกกับ flicker ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่จากการแข่งเลยเพื่อนๆจะเห็น skill 1 flicker เยอะขึ้นเพราะมันทำจังหวะแบบยก1ยก2ได้นะครับ แล้วก็ไถกลับมาอะไรอย่างเงี้ย สามารถพุ่งไปข้างหลังเขาได้แบบเมื่อกี้เลยนะครับ flicker เข้าไปยัดข้างหลังได้อีกที ถ้าเป็น flick ยัดอ่ะมันจะเป็นไถไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าทำอย่างนั้นก็ ฆ่าได้ ต้องรู้ว่าตัวเองฆ่าได้นะครับก็กา damage ดีๆผมก็กะมั่วๆไปครับเดี๋ยวมันก็ตายเอง <laughs> นวดๆไปก่อน skill 2เดี๋ยวมันก็ตายเอง ไปต่อที่ Boomstick ครับผม ก็ได้ Boomstick นะครับ ก็จะวางไปสักทีสิมา แหมถ้าไม่โดน nerf ตั้งแต่ที่มันปรับมาเป็น2ชิ่งอ่ะถ้าตอนนั้นไม่โดน nerf นะแม่งแรงมากเลยนะเว้ยมวยอ่ะ มันจะโกงยิ่งกว่านี้เลยครับแหมไม่เดินมาด้วยแน่เดินอ้อมไม่เดินอ้อมก็มังกรแล้วแหละ คือดูจากทรงละ ดูโซละเขาจะเอามังกรแน่นอน Boomstick ครับผม อันนี้มันจะแตกเป็นเผาด้วย นู่นนี่นั่นด้วยนะครับ ก็เป็น item ที่ ถ้าเราไปขึ้นสมุดเขียวอะคือมันแพงนะครับสอย item ชิ้นนี้เตะ fighter เตะ carry ได้นะครับ แต่อย่าไปขึ้น Boomstick ก่อนนะ
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
เพราะ Boomstick เนี่ยมันได้ระเบิดจากโอเรอยู่แล้วนะครับโอเรก่อนที่มันจะกลายเป็น Boomstick อ่ะไอ item สีฟ้าๆเหมือนลูกแก้วอ่ะ นั่นแหละมันได้ Boomstick อยู่แล้วนะครับก็ขึ้นเป็นเผาก่อนเลย ผมจะได้ passive ของเผามาด้วยนะครับ
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
ไม่ ลาก เอากบก่อนเลยเอากบ สื่อ flicker มาแต่ว่าเพื่อนตามไม่ทันนะฮะ มาดิเอาชิปห้าแล้ว เจ้าว่าสวดโอ้โห skill 2แม่งช้าไป โทษมันจะต้องไม่พลาดนะ แม่งเอ๋ยไอ้หลามข้างโอ้เก็บเอสไปสำหรับทีมเรา และตรงนี้ดูเหมือนจะได้ป้อมด้วยนะครับ
Slayer ให้ที
ไม่ได้วะไปเอา Dark Slayer แทน
รวมตัว
ลองชิมดิดู
ใส่เยอะนะเพื่อน มันไปเยอะเลยอ่ะ โอเคกบมันออกพุ่มไปแล้วนะครับ
คือท่าไม้ตายของข้า
วิ โอ้ย โอรีเฟกแก่ แม่งเอ้ยกูเพิ่งอายุ18เองเพื่อน ผมจะ18จะ17ทุกปีนะครับผมเพิ่ง บรรลุนิติภาวะ ฝากพี่ๆด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องชายคนนี้ที่อายุ18
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไม่รู้นะผมชอบเก็บ stack ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ patch นี้ก็ ดูได้ง่ายขึ้นในเรื่องของ stack ที่มันมี2สีขาวๆขึ้นมานะครับ ป่าโดนเก็บข้างบนไปแล้วเก็บ object แทนนะ
Has been defeated.
หมายครับแล้วก็อัพ skill 2ไว้สำหรับโอดินฟิกก็ดีนะครับ แบบว่าดีเลยอ่ะ จริงๆอ่ะผมไม่ได้กะเล่นมวยเว้ย จริงเพราะตอนแรกที่มวยมันมาผมยังไม่เล่นเลยที่มันต่อยแล้ว slow แบบ 80% น่ะอันนี้มาทำ YouTube ไม่ต้องมีคอนเทนต์ <laughs> ต้องไป จัดเลยแล้วกันเพื่อนมันรีบรับมารับกูเนี่ยโอ้มาลำกูแน่ ไอ้เชี่ยยกพลาดว่ะ ถลำลึกไปไกลเลยครับโอ้โหยิ่งกว่าความรัก โอเคตัดภาพไปที่ตรงนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรทำนะก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ เดินออกแม่น้ำไปก็โดนกบรวบนะ ผมต้องให้อาร์ดูอินเช็คให้ก่อน อันนี้ลำบากนะครับปกติ offlane แบบถ้าเล่นลิกเตอร์มันก็จะแบบยังเช็คให้เพื่อนได้ใช่ไหมผมก็เลยบอกว่าตัวนี้มันจะเป็นคอนเทนต์ขำๆสนุกๆนะครับเอาไปคลายเครียด แต่กว่าจะได้เล่นคือมานานเว้ยกว่าจะได้คลายเครียดอะ <laughs> แล้วต้องเป็น
ให้เรียบ
skin นี้ด้วยนะถ้าเป็น skin อื่นแบบID อื่นผมไม่เล่นนะครับ ว่าถ้าเป็นมวยจริงๆไม่มวยก็ skin ฟุตบอลน่ะ โอเคน่าจะไม่มีแล้วปะ เช็คอีกทีไม่เจอแล้วครับ
พร้อมแล้ว
จะใช้ skill หนึ่งให้ดีนะสำหรับใน patch นี้มันใช้ Energy ค่อนข้างเยอะนะครับ skill หนึ่งอ่ะ ขอใช้2ต่อไปก่อนแล้วกันนะครับ โดนนะเพื่อน ตาย มันออกทอยไม่ได้ออกทอยไกอาดิตายชิงโอ้โหดูครับ2ชิงตัวมันจะไม่เก่งได้ยังไง รวบ กลางนี้ โดน ยก เอเนจีมันใช้เยอะมากเห็นปะ จริงๆนะเป็นแผนเก่าผมว่ายกปุ๊บมันอันติได้เลยไป ใช้เยอะมาก โอเคครับผมก็อาจจะเป็น คลิปสั้นๆหน่อยนะครับแต่ก็บู๊กันอยู่ ขอให้เป็นวันที่ดีนะครับก็ถ้าใครชอบวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้ามีคอนเทนต์ขำๆตัวที่หยิบได้ใน rank ประมาณที่ คนพอเล่นเป็น rank สูงแบบนี้นะครับก็จะหยิบให้นะเพื่อนๆก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ